นี่ครับพี่ท็อปก็มากินโรต
โรีตียามค่ำคืน ยามฝนตก
<laughs> น้ำท่วม
เด็ดไม่ออก
<laughs> น้ำท่วมนะครับ
โรตีลอยน้ำ
นี่ก็คือโรตีลอยน้ำเลยนะครับ นี่ก็คือทะเลชนกันเลยนะครับ กับน้ำ โซนตรงไปนี่ก็คือเป็นทะเลเลยนะครับ เอาธรรมดาก็ได้นะขุด4แผ่น
พี่ท็อปเอาตังค่านู้นมาไอ้แม่
นั่นเลยเดี๋ยวหักกันในนี้เดี๋ยว
เอากี่แผ่นสี่แผ่น
4แผ่น
การไอ้นู้นกับยาลอยเนี่ยนะคุณ มันไม่มีเน็ตมันไม่มาร้านนี้พี่ท็อป ลำบากอย่างนี้ไม่มีเน็ต
เนี่ยนี่ครับพี่ท็อปก็มากินโรตี
บอกเลยหน้าพิกัดอุทยานนกน้ำคูขุด
พิกัด
โรตีเจนนี่ลอยน้ำ
<laughs> นี่ครับไฟก็โดนตัดแล้ว <laughs> ตรงนี้
ไอเบีย
ไฟโดนตัดแล้วแต่ว่าก็ยังมีโรตีให้กินนะครับ
เดี๋ยวเอาเทียนมาดิเทียนนะ มันคนละคุณข้าโรตีคุณตามไปนู่นหรอกพี่ทับ ตามไฟตะเกียงกันแลกกันนี่คุณตามไปนู่นต้องลงคนแรกเต็มหมด
ไป อ๋อ
ได้ฟิว
<laughs> นี่ครับ
นั่นบอกป้าเอาเทียนมาต้องตอนนี่ตอนเทียนตอนนี้
มีเรือด้วย นี่ครับมีเรือวิ่งบนถนนเลยนะครับเรือ
เอานะ ขายโรตีใต้แสงเทียน
<laughs> กินโรตีกันครับ ยังเปิดบริการปกตินะครับมากินกันได้ที่ อุทยานนกน้ำคูขุดนะครับ น้ำก็ยังเดินมาได้นะครับก็เอารถกระบะเข้ามาได้แต่ว่ารถเก๋งก็ไม่ควรจะเข้ามานะครับแต่ว่ากระบะยังวิ่งได้อยู่